กันเลยถ้ามันจะไปไหนก็ ปล่อยแม่งก่อน
เราเตรียมตัวเหลืออีกหนึ่งนาทีพูดถึงมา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  รออีกหนึ่งนาทีถ้ามันยังไม่ออกอะตั้มเหมือนเดิม
พี่ติพี่ติมาเนี่ยติเมื่อ
ได้นะ
น้องชาย
ตอนนั้นอะ
รีบมาแดงเร็ว
เอาแม่งตอนไม่พร้อมอะ มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกไปทาง
พอสามสิบปั๊บ จับตัวหลุดมันได้
คาสิโนเราอยู่คาสิโนเนี่ย
ช้าอยู่แต่ว่ายาก
โหลคอไฟนะ
มันออกมันออกไปทางโรงพยาบาล
ตั้มอยู่ไหน
ไอ้มึงฟังกูมึงเคลื่อนมึงเคลื่อนมานี่เลยไอ้ร้านค้าฝั่งไอ้ก่อนโรงพยาบาลอะดูใช่ปะออกซ้ายมึงตรงมาเลยมึงตรงมาบ้านมันอ่ะมันจะมีร้านค้าอยู่อ่ะ ผ่านผ่านร้านตัดตัดผมตรงไปเรื่อยๆมันจะมีร้านค้าขับตรงไปทางเส้นนั้น
เขียว
ไอ้อู่เก่าวัดอะอู่เก่าวัดอะ
เออไปรอไปรอร้านตัดผมนั่นเลยรอร้านตัดผมนั่นเลยรอรอตามเลยกลุ่มใหญ่อย่าแตกนะเว้ยฟังกันดีๆนะโอเคป่ะมึงเล่นกันบ่อยแล้ว แต่อย่าประมาทพอแค่นั้นเอง พวกมันอยู่ในกลุ่มมึงด้วยนะลองมีเช็คดิ ลองมีเช็คดิ
มันมามันมา
ที่ ม่วง
ตั้มตั้มตั้มอยู่ไหนตั้มตั้มอยู่ไหนตั้ม
อู่อู่วัด
ไปสามสิบแล้วนะมึงมึงเห็นป่ะบางบางคนมึงออกจากบ้านมึงเห็นป่ะ
เราบอลอู่วัดที่เราเคยเล่นอ่ะ
อู่เก่าวัด
ไหนวะ
บ้านหัวใจ
เก่าเก่าเนี่ยที่
บ้านบ้านหัวใจใช่ไหมบ้านหัวใจใช่ไหมบ้านหัวใจใช่ไหม
อู่วัดหัวใจ
เล่นมีเยอะๆนะเล่นมีเยอะๆนะ
ในวงไฟอ่ะไอ้พวกที่ตีไม้ขึ้นมาใหม่อ่ะไอ้ไอ้มี่กูกูคิดว่ามึงเล่นมีดไปนะไอ้มี่ไอ้คินไอ้อะไรที่มันตีไม้ขึ้นมาใหม่ไม่เอาแค่ต้นไฟพอนะ ไม่ไม่เอาเล่นไม้อะไรกันเยอะๆอย่างนั้นนะไม่เอานะแล้ว
ไม่ได้จับมีดตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วอ่าใช่ขอเป็นมีดมึงไม่ต้องเป็นเล่นไม้เลย แล้วก็ส่วนปืนอ่ะขาตายบอกบอกกันเคลียร์แล้วนะมีแค่หกคนนะมีแค่หกเจ็ดคนนะ ที่เหลือที่เหลือที่ไปตีปืนมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหกสี่หรืออะไรกูกูไม่สนนะว่ามึงจะหกสี่มึงต้องเล่นตามที่มันเป็นเป็นเหมือนเดิมนะเว้ยหกสี่ของมึงเอาไว้ใช้รอบนอกแค่นั้นเอง ไม่ไม่เกี่ยวกับวงไฟหลักนะ
คนละไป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 
ดีเช็คดีเช็คอะไรกันให้เรียบร้อยนะ ซ่อมรถ
ก็ไปตรงหน้าผากทะลุหน้ากากตีนยันยืนปิดปิดกูทำมึงไงเก่งทำคนเยอะเอาสหายเจ๋งรอบนี้กูไปทำความสะอาดกูเป็นฉลาดคือเด็กน้อยมึงเองก็หายเหม็นมึงวันละแวงเรามันสายเว้นฝังไว้ในสมองมึงคือหมายเนมมึงควรจะเงียบไว้ให้สนิทนานๆเก็บเสียงยานเอาไว้ไอเวนแค่หมายเฟนถ้าไม่ใช่มึงก็
แล้วใครวาง อี เอ็ม พี
ให้พวกมึงรักษากูฉลาดว่าแต่มึงปา มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูพร้อมลุยกูพร้อมลุย
ไปไหนนี่
ไอ้สเกาตามมันอยู่ปะตาม ตาม
อะไรนะพี่เกต
ได้สเกาตามมันอยู่ปะ
ไม่ชัวร์ผมเพื่อนอย่างเดียวเลยวะ เพราะว่า
พี่พี่ดู
ทำไมเขาไม่ประกาศวะ
ประกาศแล้ว
ขาดใครปะของเราขาดใครพี่พี่แจ็คมายังกับพี่แจ็คอะ
แล้วแล้วแล้ว
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ไปไหนมาครับพี่พี่ไปไหนมาครับพี่
เสร็จยังเสร็จยัง
พี่ไปเติมของมา
จะเสร็จแล้วค่ะ
ของที่อะไรบอลอยู่ไหนน้องคุณขับรถอะไรอ่ะ
เสร็จหมด
ผมขับรถก็พี่
มามาเลยมาเลย
เฮ้ยสวย
นั่งกลุ่มใหญ่เลยก็ได้พี่เอาแบบ
พร้อมรันผมพร้อมมาหา
ไล่ไล่ไล่ดูเลยก็ได้
เดี๋ยวพี่พี่ขับมาเช็คแถวบ้านดูไว้
ช่วยกันคอต่อนะเพื่อนในไฟเหมือนเดิม
กูได้กิน
ไอ้รถประมูลให้มึงมึงฟังกูนะไอ้รถประมูลรถประมูลในแก๊งอ่ะมึงมึงไล่ขับผ่านในเมืองให้หน่อยดิรถประมูลนะย้ำนะ
ใหญ่แลนเขียวพี่
แลนเขียว
แลนเขียวเฮ้ยมึงมามาแลนเขียวเลย มาแลนเขียวเลยมาแลนเขียวเลย
ไปเส้นเดียวกัน
เอาอย่างนี้รวมรวมร้านโรงพยาบาลฟังกูรวมรวมร้านโรงพยาบาลฟังนะรวมร้านโรงพยาบาลนะรวมร้านร้านโรงพยาบาลนะ
เดียวกันให้หมด
พี่แจ๊คขับมาสิบเลย
รวมร้านโรงพยาบาลนะรวมร้านร้านโรงพยาบาลไอ้เจมส์ไอ้โทรไปนะมึงดูกันเลยนะ
ทางสเตเดียมพี่
มันอยู่ข้างมือสองอ่ะ
เดี๋ยวเราเขียนเรามาเราเขียนเรามาเราเราตรงสี่แยกร้านร้านโรงพยาบาลเลยก็ได้ใช่ปะ อยู่ด้านหน้านี้
อะไรทำทำแล้วเนี่ยทำแล้วเนี่ย
ขาดใครบ้างขาดใครบ้างพูดเลย ขาดใครบ้าง
มึงตื่นนะมึงตื่นน้องขอบุ้มหน่อยพี่
มาใครไม่มา
ขาดใครบ้างขาดใครบ้าง
ขายใครไหมขายใครไหมมึงอย่าลืม recheck เอาศพบอกให้ไวนะ
ไอตัว อี เอ็ม พี มีพี่เกตสั่งตัว อี เอ็ม พี ไปเลยก็ได้นะจริง
ไอ้นี่ไงใครวะใครได้ไปวะ อี เอ็ม พี อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไออย่าอย่าลืมนะตะโกน shouting ในวงไฟอย่าเงียบกันนะวะอย่าอย่าเงียบกันนะช่วยกันพูดนะเว้ย
ไม่เงียบนะเว้ยไม่เงียบนะไม่เงียบนะไม่เงียบนะ
ไม่เงียบนะขอไปนะ
ขอบุ๊บเลยขอบุ๊บหน่อย มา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 ไหวน้อง
อยู่ไหนมึงเอา อี เอ็ม พี ไปยัง
ไม่มี
มาดิมาเอามาเอาหน้าร้านเสื้อผ้าเร็วเร็วเร็ว หน้าร้านเสื้อผ้า
ไอ้มึงตัดไปได้เป็นดีปล่อยไอ้นี่ตัดได้ไปเลยเดี๋ยว
อ่ะเป็นดีมาเร็วเร็ว หน้าร้านเสื้อผ้า
ไม่ดีอยู่ไหนอะ
เป็นดีมึงอยู่ไหนเนี่ย
เพราะว่ามึงแตกไปที่พวกมึงดู
ไหนอะ
ว่าพวกมึงแตกไปแล้วที่เกิดทุกอย่างพวกมึงดูอยู่แก่ใจกูกับพีซิกรู้จักกันตั้งแต่ไหนแต่ไรกว่าจะแรปได้กูแรปกับเมทันนอมปีปีก่อนที่มึงจะด่ามันก็คนมองดีๆตอนนี้มันก็เข้าปีที่ห้าก่อนที่พวกกูไม่จะได้ไปออนทีวีแต่พวกมึงหายทันตาอยู่กับแกกูให้สหายนำพากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายพันบาทแล้วพวกกูก็จะลอยเพราะเพลงไม่ใช่เพราะขายกัญชาขอแนะนำให้มึงไปอีกล็อกจะไปฟ้อนดำไทยหรือจะไป beatbox และกู comeback มึงจะมากี่ล็อกแต่กูก็ยังแรปถึงจะเป็น beatbox
พร้อมยังพี่เกต
แต่ว่าไม่ก็จะทำไมพวกมึงไม่ฟัง
มึงวิ่งหนีออกไม่ทัน
ทำไมตั้งยี่ปีพวกกูไม่ก็ไม่ตาย
เดี๋ยวกูจะกองลูกปืน
ถ้ามึงเสร็จกูยืนให้ตาย
ถ้าเกิดเกิดเพื่อนยังไม่ลงพี่ตั้มยังไม่สั่งลงยังไม่ต้อง
แต่มึงมันเย็นไม่มา
โอเคน้องพร้อมลั่นพร้อมลั่นพี่พร้อมลั่นแค่นั้นแหละพี่พร้อมลั่น
เช็คเช็คนะในเมืองนะตรงซอกตรงซอยตรงตรอกมึงเอา ส่งไปแอบไปอะไรได้หมดนะมึงคิดเอาเองนะ
โดนไปโคตรนะแต่พวกกูยังไม่มึนมีแค่ตะกัว
เพราะเพิ่มมันเยอะ
ขึ้นมาเลยมึงฟังกูขับเฮ้ยพร้อมยังอ่ะตรงเป็นเดี่ยวบอกหน่อยดิพร้อมยังขับขึ้นมาเลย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 
พี่บอลบุ้มหน่อยพี่พี่บอลบุ้มหน่อยพี่
ขับขึ้นมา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 
พี่บอล
อยาก
อยากให้รถตัวเองพังนะอยากให้
พอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เสียงเนี่ยมันเสียงดังเลย
ไปดิ
ขับขึ้นมา
เดินมาเดินมาเดินมา
ขับขึ้นมาขับขึ้นมามึงฟังกูนะมึงฟังกูนะเราเราจะรวมฝั่งฝั่งเกาะกลางเห็นป่ะไอ้มึงก็ชนเลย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 
ลองตก
อาร์ซีอยู่ข้างแลนอาร์ซีอยู่ข้างแลนนะอาร์ซีอยู่ข้างแลน
มันไม่เข้ามาพี่มันไม่เข้ามานะไม่เข้ามา
ฟังก็ไปตรง
ระวังระวัง
ไอ้ปืนวนให้ดีนะเว้ย
คนเยอะเอาสหายเจ็บรอบนี้กูมาทำความสะอาดกูเป็นฉลาดคือเด็กน้อยมึงเองก็หาย
ต้องรีบไม่ต้องรีบลง
สายเว้นฝังไว้ในสมองมึงคือหมายเลนมึงควรจะเก็บไว้
รวมกันฝั่งขวารวมกันฝั่งขวาให้พี่เจษเสียงหน่อยพี่เจษสั่งรวมหน่อย
มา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 รวมมารวมกลางมารวมกลางมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกูเฮ้ยเว้ยสีขาวมามาตรงกูตรงกลางเห็นเปล่ามามามาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางมากูมาตรงกลางมาตรงกูเห็นเปล่าหน้าแลนเขียวหน้าแลนเขียวหน้าแลนเขียวมา มา มารวมมารวมมารวมมาดิ ตกหนึ่ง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  มามารวมมารวมมารวมรถกบรถกบขาวรถกบขาวมา
เจตี้แต่ไว้ตัดเจตี้แต่ไว้ตัด
อะไรเป็นที่อะไรใส่เป็นที่อะไรขยะมึงอะตัวกากเลยควายเหี้ยขยะตัวเสี่ยวเลยมึงอะตัวเสี่ยวเลยควายไอเด็กเหี้ยตัวเสี่ยวเลยควายมึงอะตัวโง่เลยไอเด็กเหี้ยตัวเสี่ยวมโนมึงอะตัวมโนเลยควายเด็กเหี้ยใครก็จะเอามึงไอสัตว์เสี่ยวไอเหี้ย
เอาเหี้ยมึงไอ้ตัดเหี้ยมึงไอ้ตัดมาชูเองแต่มันเฮดเหี้ยเหี้ยเหี้ยเจตี้เป็นเหี้ยไอ้ตัด
อะไรอะไรเป็นเหี้ยอะไรมีแต่เสียงเหรอมีแต่เสียงนี่ยังหมาเป็นเหี้ยอะไรกระจอกไอ้เหี้ยตัวกากเลยมึงอะตัวเสี่ยวเลยควายไอ้กาศพได้เลยไหมไอ้กาศพได้ช่วยเพื่อน
มึงจะเอาไปไหน
สวยสวยศพด้วยศพด้วยศพด้วยเห็นป่าวมึงเล่นกลุ่มเดียวกันมึงเล่นกลุ่มเดียวกันมึงเล่นกลุ่มเดียวกันสวยชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงกากศพมันมึงกากศพมันมันจะหมดแล้ว
โว้ยควายกระจอกไอ้เหี้ย
แย่งตบแย่งตบดึงตบออกมาดิ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเล่นกลุ่มเดียวกันวะ
แย่งตบเพื่อนหน่อยแย่งตบแย่งออกมาจากมือ
โหลโหลดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วย
ดึงศพมาดิ
เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดี
ชุบเพื่อนหน่อย
มาเล่นกลุ่มเดียวกันมาเล่นกลุ่มเดียวกันมา มาเล่นกลุ่มเดียวกันมาเล่นกลุ่มเดียวกันมาเล่นกลุ่มเดียวกันมึงมาเล่นกลุ่มเดียวกันมึงยัดดิมึงเล่นมีดให้หมดมึงฟังนะชนะเล่นมีดให้หมดได้เว้ยเล่นมีดให้หมดเล่นมีดให้หมดกักศพแม่ให้หมดเด้มึงกักศพแม่ให้หมดเด้ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรเหี้ยโง่มึงอะตัวโง่เลยเด็กเหี้ยเว้ยเรียกชื่อกูรู้จักกูไอ้สัตว์มึงอะรู้จักมึงเปล่าเด็กเหี้ยยังขยะไหวเปล่ามึงยังหมาเลยสัตว์มึงยังหมาเลยควายโนเนมไอ้เหี้ยใครก็จะเอามึงไอ้เหี้ย ใครก็จะเอามึงไอ้สัตว์ อย่าเด้อย่าเด้มันจะหมดแล้วจะหมดแล้วอย่าแล้วอย่าเด้
สัตว์คือแล้ว
อย่าเด้อย่าเด้เฮ้ยเฮ้ยต้องชุบเฮ้ยดีออนดีออนมานี่ดีออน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  เฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยเห็นป่ะไม่โล ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรน้องกูไอ้เหี้ยเหี้ยโง่ ทำเหี้ยน้องกูไอ้สัตว์ เฮ้ยมันจะหมดแล้วเอ้ยมึงมึงเอาเด้มึงเอาเด้มึงเด้กาศพกาศพกาศพไม่ให้หมดไอ้เหี้ยไม่มีคุยเลยมีแต่ปากไอ้เหี้ยกูจะบอกให้นะสามการแกงเหี้ยนี่กากกระจอกไอ้เหี้ยทุเรศทุเรศไอ้เหี้ย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเหี้ยพวกเอ็มดีมันจะหมดแล้วเว้ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์รีเฟกมีป่ะไอ้โง่รีเฟกมีเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยคุยรีเฟกมีป่ะไอ้น้องมียังหมาเลยมึงไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนบอลซามเดบอลซามเดแจ็คซามเดทำคุยอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวเหี้ยจนไอ้เหี้ยจนทำคุยอะไรเหี้ยจนไอ้น้องกูมาเดือนเดียวเหี้ยมีดปืนไอ้น้องกูมาเดือนเดียวมีดปืนไม้น้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจนไอ้สัตว์คุยกูมาเดือนเดียวไอ้สัตว์มีของไอ้น้องอะไรป่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยมียังหมาเลยควายเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไรสัตว์ไอ้เหี้ยด่าเพื่อนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะทำร้อยเหี้ยจอกไหวเปล่า เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่เคยจะไหวตายไปไหนไปไหน
คุยกระจอกไอ้เหี้ยรู้มือไอ้เด็กเหี้ย ทำคุยอะไรมึงไอ้กากเงี้ยทำไมเงี้ยทำไมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบียวทำไรไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยทำไรเบียว คุยไหวป่ะไอ้น้อง ขยะไหวเปล่า คุยเล่นกี่ทีก็ชนะกูเขาจะบ้าน้อง กี่ทีก็ชนะรู้มือน้องไอ้เหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยว
ชื่อเหี้ย
เหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยวขวยโคตรเสี่ยวไอ้เหี้ยขวยเสี่ยวจัดเลยขวยขวยเสี่ยวจริงขวยไอ้เด็กเหี้ยเสี่ยวจริงขวย ขวยเสี่ยวจริง
ประจำที่ซ่อมรถ
ภาพเดิมภาพเดิมน้องภาพเดิมภาพเดิม
เอาตบตีมือ
ชิวไอ้สัตว์ชิว
ลำมือสองลำมือสองมาหน่อยมาหน่อยลำมือสองมาเลยมันเต็มเลยมันมาชุบกันมาลำมือสองเลยเร็ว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 
แล้วมือสองเพื่อนโดน
มามาลำมือสอง
เฮ้ยขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถล้างมือสองล้างมือสองล้างมือสองเพื่อนโดนล้างมือสองมันเยอะเร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มาเร็วมาเร็วลำมือสองยิงอยู่มาเร็วมาเร็วลำมือสองเต็มเลยตรงหมู่บ้านข้างล่างลำมือสองอ่ะมาเร็วมาเร็ว
ไหนล้างมือสองเพื่อนโดน
เต็มเลยเต็มเลยมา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  ลำมือสองเออหมู่บ้านข้างๆมันอ่ะมาเร็วเต็มเลย สี่สี่สี่สามสี่คน
ฮัลโหลเพื่อนเป็นมือสองตั้งไหนวะ
ลำมือสองลำมือสอง
ล้างมือสองอ่ะพาวแซมอ่ะพาวแซมอ่ะ
ข้างใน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 เนี่ยข้างในบ้านข้างในข้างใน
ข้างใน
ข้างในข้างในข้างในบ้านข้างในบ้านเต็มเลย
ไม่ไหวแล้วฮัลโหล
ฟังฟังมาดิมาดูนี่ข้างในบ้านข้างในเลยเต็มเลย
กูเจอแล้วกูเจอศพแล้วกูเจอ
นี่นี่นี่ศพศพ
ร้านมือสองบ้านบ้านบ้านข้างร้านมือสอง
ในบ้านมือสองมัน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 มาชุบกันเนี่ย
มายิงกันหน่อยมายิงกันหน่อยมายิงกันหน่อยมาเอาศพมายิงกันหน่อย
บนหลังคาบนหลังคาพี่กิ๊ฟบนหลังคา
ข้างร้านมือสองเลย
ดีๆนะดีๆนะเอ้ยมีเหลือปะเหลือปะ
รอบนอกมันเอาเพื่อนไปทิ้งอ่ะหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
เกียวเรียก
โอเคโอเคกำลังไปมาแป๊บนะโตเกียว
ใครไม่มีศพเบากับกู
หน้าปั๊ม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 ยิงให้หน่อยไอ้โฟน
ไอ้ตรงไหนไฟไฟตรงไหนไฟตรงไหนไฟตรงไหน
ใครไม่มีศพมารอรอในไฟดิรอในไฟดิ
ถ้ามึงอยู่ในวงมึงต้องรีบขับออก
เออรถกูแบบซ่อมไม่ได้อะแบบ
ขึ้นรถดิเรียกเพื่อนขึ้นรถดิ
บอลมึงตอนนะ
ที่ซ่อมเสร็จเราก็ขับออก
มาแล้วมีมี
ใครไม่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 ศพตามกูมาคันนึงมันอยู่ตรงบ้านนี้กูแอบไปอยู่มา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 
กูเอาศพแอบไว้มาดิมาเอาหน่อย
มามามาดิมาดิใครไม่มีศพบ้าง
ไม่มี
เออได้ได้รอไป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 
ในไฟดิใครไม่มีศพอ่ะมาดิ
เออไปไฟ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 ไป
ใจเย็น
เดี๋ยวคนเดี๋ยวศพไปคนศพคนศพไปคนศพไปให้
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ศพผมมันแคสไปอ่ะ
มาแล้ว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 
แอคคุยไว้เฮียจน ผมเพศไอเด็กเฮีย เฮียจนแอคคุยไว้เฮียจนผมเพศไอเด็กเฮีย เฮียเด็กเฮียเด็กเฮียเฮียเสี่ยว